ส่วนไฟคือโทสะย่อมเผานรชนผู้พยาบาท มีปกติฆ่าสัตว์ โทสะ พยาบาทก็โทสะฆ่าสัตว์ก็โทสะ นะ อยู่ในกองไฟคือโทสะ ถ้าผัสสะ ยังไม่เกิด นะ โทสะก็ยังไม่มานะ ทั้งผัสสะของอวิชชาสัมผัสหรือ ตัว สัมผัสอันเกิดจาก รูปเสียงกลิ่นรส โผฏฐัพพะธรรมารมณ์ <coughs> ก็รวมเป็นโทสะทั้งหมดเนี่ย ดังนั้นพอผัสสะเกิด พยาบาทเกิดละ การเบียดเบียนเกิด เกิดการทำลายล้างการฆ่าตามมา การประหารด้วยฝ่ามือด้วย ก้อนดินด้วยท่อนไม้ด้วย ศัตรา ด้วยอาวุธ บาปอกุศลเป็นอเนกก็เกิดขึ้น จากโทสะที่เรามี เคยไหมเจอคนนี้ไม่ได้เนี่ยเกลียดปื๊ดขึ้นมาเลย เห็นไหม เห็นนะ สัมผัส นะ ทางตานะ สัมผัสทางหูได้ยินเสียงคนนี้มาปุ๊บก็อืม ปื๊ดขึ้นเลยนะนะ เกิดสัมผัสเกิดโทสะขึ้นมาเกิดพยาบาทขึ้นมาละ ดังนั้นหน้าที่เราอย่างเดียวคือระงับไฟคือโทสะ คนจะดีจะไม่ดีก็ตาม เราก็ต้องประสบอยู่แล้ว ไม่เจอคนนี้ก็ไปเจอคนหน้า ปุถุชนมีปริมาณมากเท่ากับดินมหาปฐพีโยมจะหลบได้ไหมเนี่ย นะ หลบไม่มีทางเลยนะ มัวแต่จะไปหลบก็ตายก่อนโทสะก็ยังอยู่ใช่ไหม ดังนั้นหน้าที่เราก็คือดับโทสะ ดับพยาบาทดับเบียดเบียน นะ ไม่ใช่แต่บุคคลนะสถานที่ นะ ไปเจอสถานที่แล้วอืม ระลึกละปรุงแต่งละใช่ไหม อ๋อนี่ที่นี้เคยเป็นอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมอืม